เอาจริงๆไม่รู้สึกว่าไม่ควรมีนะเตาโซนแต่
เจ๊ไปแปลก่อนอ่ะเจ๊ก่อนหนังไปเร็ว
เอลเดลิกใส่ก่อนนะแต่ตัว fighter กูตัวเปล่าไปสู้
โคตร โคตรมีประโยชน์ นะท่านมึงมึงเกาะมึงเกาะหลังของกูดิแล้วก็ไปกับกูดิเฮีย
<laughs>
ใครก็ได้สักคนหนึ่งไปกับกูดิไอ้เฮีย
กูขาดอีกสิบอัน
มึงลองนึกมึงลองนึกสภาพไอเจแบบเออไอเจไอเจโดนตีปุ๊บแต่ว่าแบบ damage เบาลงนะแต่ว่าดูแต่ว่าเสียเลือดจำนวนมหาศาลให้กับ fighter ที่นำทัพให้
ก็เดี๋ยวมันไอ้ที่นี่หว่ามันดึงดาบนี่หว่าไอ้เชี่ยไม่มีใครไปดึงดาบมาเลย
ไม่ได้ดูอ่ะกูไม่ได้ดู ดีละดีละ
ไอ้คน
เฮ้ยการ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 ให้ดึงสักดึงคนเดินดึงดึงคนแล้วกันให้
ดึงกันเองกันเอง ไอ้หืม
คุณดึงไปแล้วใครได้ดึง น้องเขาดึงก็ได้ใครก็ได้ดึงสักคนหนึ่ง
ไป
เคฟหนีไปเลย
โอ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยโดนระเบิด
เออ
แยงดาก
โอ้ยมันตีถึงได้ไงวะ
โอตีไม่เป็นไร
มึงซ่ามันจะมาดาเพชรเหรอโอ้ยมันตีโอ้ตีไกล โอ้เฮียตี กูเห็นระยะตีแล้วกูเซ็งที่หายเลย
ได้ไงวะ
มึงสแปมจนมันได้ดาบเหล็กเลยเหรอวะ
เมื่อมันโดนกู spawn kill จนมันโดน spawn กู spawn kill ไปรอบหนึ่งนะแต่มันก็ยังดับเด็กอยู่เลยนะ
ฮะใช่เหรอ
อืม
บั๊กเปล่าวะ
มีตอนหนึ่งน้องเขาอ่ะไปฆ่ามันหลายรอบไปมันยังอยู่ดับเด็กอยู่เลยที่กูเห็นล่าสุด
บั๊กหรือเปล่าวะ ไหนไม่ชิมลางหน่อยดิ โอ้ไอ้เคียนี่
โอ้โหเอ็นชาร์ คือขอแค่มึงฆ่าไอ้เหี้ยบาบาเลียนได้มันก็เป็นหมาแล้ว
มา กูเมนชันแล้วกัน
แล้วกูแตกกาวตอนเนี้ยแต่แม่งโดนยิงล่วงทุกรอบเลย ต้องไปหา
ล่วงหนึ่ง ควาย
ที่ยิงหน้าวาร์ปเข้านะ
ไม่มีเดโพดิ
โดน
นั่นนะแม่งยิงอยู่นะ
ตาย
แต่แต่เราไปเอานี่ดีกว่าไปเอาบ้านมาเลย เราจะเข้าไป spawn kill บ้านแม่งกันเลยเออ
เข้า มา มึงต่อขึ้นที่สูงก็ได้นะ
เดี๋ยวจะทำเดี๋ยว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 ขึ้น ขอให้มึงฆ่าไอ้ที่นั่นให้กูให้ได้ก่อน โอ้ไม่นะ เอ่อประมาณนี้ก็พอแล้วมั้ง
ไอ้วีปะวะมันก็เร็วเร็วแต่ก็ไม่ได้เร็วมากขนาดนั้น
แต่ดีว่าที่ไม่ได้สแต็ก เดี๋ยวเพราะว่ามันเพิ่งเกิดว่ะ
น่าจะเป็นไปได้โอ้ยออก
โอ้โห
<laughs> อะไรวะกระจอกจริง
ฮัลโหลว่าไงแม่ ว่าไง เอาเอา อืม
ลองดูฆ่ามันเองดูดิ
อืม
ๆอืม
อืม อืม
เย็นลวง ไม่ให้มึงใช้เยียเองสินะ ถ้าได้ก็ดีไม่ได้ก็ช่างแม่งละ ก็ไม่ได้วะทำไมวะ
นับถือว่าเป็น
แปลกดี
spawn kill อะ
เอองั้นก็เอ็นเลยเอ็นมันเลยไม่มีอะไรสนุกกับสนุกกับมันละ
ก็เบื่อว่ะ กูยิงเฉย
บาบาเรียแม่งก็ออกเกมไปแล้ว ไม่มีอะไรตื่นเต้นเร้าใจแล้ว
พอรู้ว่าจะโดน spawn kill แม่งออกเลย
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ มันเพราะว่าไม่ได้อึดขาตอนนี้
ไวอยู่มั้ยนะมึงอะ
ไว้
นั่นโดนเล่นเลยผม <laughs> หลุดไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมทำไมดูจังละ
ไม่รู้ อาจจะโดนพี่หน่วงดูดไปแล้ว
โอ้ย <laughs>
<laughs>
ๆได้ไปทำอะไรผิดอะไรลบลบโซเชียลยังสิบปีย้อนหลังนะ
น่าน่าจะยังไม่ลบโซเชียล <laughs> ไปเจดูเดี๋ยว กูไปยืนมอง
โอ้กูตาย
ยังไม่ทันขาดคำเหี้ย
ขุดอะไรไอ้หนุ่ม ขุดเตียงอ่ะไม่ขุดไม่ขุดไม่ขุด
เหี้ยพี่กูแตก
เฮ้ยมึงตีอะไรอ่ะ มึงใช้พลังฟอร์สกับกูด้วยเหรอ
มึงตีลม ตีลมฟันแทง
อะไรอะไรมึงก็ได้แค่นั้นแหละ ไอชุดเกราะทำไมมันดู เอาเอาเอา เก่งเก่งเก่งมาดิวะเก่งเก่งมาดิวะ spam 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 อืม ไอชุดเกราะมึงด้านหลังมึงเนี่ยมันทะลุป่าวะ
อืม
ชุดเกราะมึงโดนถลังรู้ไหม
ยังไงวะ
แบบมันเห็นผิวหลังมึงอะ
ผิวหนัง
ก็วะ
เห็นไหมวะ เหมือนชุดเกราะกูแม่งมันไม่พอดีตัวกูอะมันเหมือนแบบมันขยับไปข้างหน้านิดนึงอะ แล้วมันเห็นผิวหลังกูด้วย <laughs> โคตรทุเรศเลย ทุเรศจัดเลยช็อตเนี้ย เฮ้ย spawn kill อย่า spawn kill
มันไม่มีอะไรแล้วมันก็ออกเก่งกันแล้วอะโอ้ย ถอยให้กูตีบ้านดีๆพวกมึงก็รอดไปแล้วไอ้เหี้ย
ปล่อยให้มึงตีบ้านดีๆตั้งแต่แรกใช่ปะ
เออ
<laughs> ไอ้เหี้ยใครจะมาให้มึงตีดีๆวะเฮ้ยทำไมมึงมีมีเอฟเฟกต์ออร่าไหมวะ
ออร่าอะไรวะ
ออร่าที่ไหลอะ
ออร่าที่ไหล
มีนะ
สีฟ้าฟ้าใช่ไหม
มึงเพ้ออะไรวะ
มีไหมคุณ
ไม่มีฮะ
ไม่มีเหรอวะใช่เหรอวะ
ใช่ ไม่มีครับ
ไม่มีก็เหี้ย
กูไม่มี
<laughs> กูเห็น
ในมุมมอง